สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกปอมนะคะ ก็ตอนนี้ว่างหาบ้านอยู่ 2 ตัวนะคะ ลูกค้าพร้อมย้ายบ้านวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะเนาะก็เหลือตัวผู้ 1 ตัวเมีย 1 นะคะ ก็มาดูตัวจริงน้องได้ที่คลอง10สายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ ลูกค้าเนื้อแข็งแรงนะคะ ตัวสั้นกลมเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ จะออกโทนสีเข้มนะคะเนาะน่ารักมากเลยนะคะ นี่หน้ามูทูเลยนะคะ ตัวสั้นมากเลยค่ะ ลูกค้าขนแน่นฟูเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ จะตัวโตกว่าตัวผู้นิดนึงนะคะเนาะนี่นะคะนี่หน้าหวานเลยนะคะ หน้าสวยมากเลยค่ะเนาะแข็งแรงค่ะ อ้วนกลมมากเลยค่ะ กินเก่งมากเลยเนาะ นะคะ ลูกค้าสนใจก็มาดูตัวจริงได้นะคะ หรือทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ลูกค้าเนาะนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวให้หันหน้านิดนึงลูก นะคะ นี่ ถ้ามาที่ฟาร์มก็พร้อมรับกลับได้เลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะเนาะกำลังน่ารักเลยทั้งสองตัวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ